ทำไมถึงใช้สีชมพู ทำไมถึงไม่ใช้สีที่เรา brief ไป
Miuda Style.
วันนี้หมิวจะมาพาทุกคนไปดูการทำโลโก้นะคะในช่อง Miuda Style อันใหม่อ่าหลังจากที่เรากลับมาแล้วในปีนี้นะคะไหนๆก็กลับมาทั้งทีก็เลยคิดว่าทำโลโก้ใหม่ด้วยดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามเนาะเขาก็จะให้ความสำคัญกับโลโก้เนาะช่องหมิวเองก็คิดว่าการจะมีโลโก้มันก็เหมือนสะท้อนบุคลิกอะไรบางอย่างของช่องหรือว่าของ product เราได้เนาะก็เลยทำโลโก้ขึ้นมาใหม่นะคะ โดยที่คอนเซปต์ของโลโก้อันใหม่นี้ก็หมิวอะก็คือมีการ brief ไปกับ คนที่ทำกราฟิกนะคะว่าให้ทำโลโก้ในลักษณะว่ามีความเป็นแฟชั่น มีความสนุกเพื่อที่จะให้โลโก้มันมีความใหม่ขึ้น แล้วก็เราเอาไปใช้งานกับตรงนู้นตรงนี้ได้หลายแบบมากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าบันทึกการเดินทางการทำโลโก้ใหม่ในช่อง Miuda Style จะเป็นอย่างไรไปจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ Welcome to Miuda Style Fashion Designer Channel นะคะ หรือว่าเราชื่ออะไรวะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ Welcome to Miuda Style ก็ล่าสุดนะ เราได้ทำการ brief กราฟิกดีไซเนอร์ไปนะ ให้ทำ โลโก้ขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นโลโก้ใหม่ของช่อง Miuda Style นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะต้องจ้างดีไซเนอร์หรือกราฟิกดีไซเนอร์ที่จะมาออกแบบให้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเอง หรือว่าทำแบรนด์ตัวเองขึ้นมาแล้วต้องแบบมีโลโก้ที่ใช้ในการทำงานนะคะ ก็ที่จริงเวลาหมิว brief เนี่ย อันนี้หมิวก็เป็นมือใหม่หัด brief เหมือนกัน เพราะปกติแล้วจะเป็นฝ่ายรับ brief มากกว่า และนี่ก็เป็นไม่กี่ครั้งอะที่ตัวเองต้อง brief คนอื่นสำหรับ branding ของตัวเอง ในช่อง Miuda Style เนี่ยก็คือหมิวตั้งใจจะเปลี่ยน way ของช่องให้มันเป็นในทางแบบเจาะลึกมากขึ้น เป็นแนวแบบ Fashion Education มากขึ้น เออ ก็เลยคิดว่าอาจจะถึงเวลาที่เราควรจะเปลี่ยนโลโก้ของช่องจากที่มันดูค่อนข้างเด็กให้มันดูแบบ professional มากขึ้น แต่ว่าในความเป็น professional นี้เราก็ยังอยากจะใส่ energy ใส่ vibe ที่มันเป็นตัวเราเข้าไป แบบเช่นเป็นความแบบสนุกสนาน เป็นความยังคงความสดใสเอาไว้ แล้วก็แบบมีความขี้เล่นหน่อยนึง แต่ว่าแนวทางของช่องเนี่ยก็คือจะเป็นแนวที่ให้ความรู้เน้นๆ เออแทนที่จะเป็นช่องไลฟ์สไตล์เพียงอย่างเดียว อันนี้อาจจะเจาะลึกมากขึ้นก็จะเป็นช่องที่เฉพาะทางมากขึ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นแนวทางของช่องที่หมิวอะ brief กับทางกราฟิกดีไซเนอร์ที่ออกแบบโลโก้ไป แล้วก็ทีนี้นอกจากนี้เนี่ยหมิวก็ให้กราฟิกดีไซเนอร์เขาได้ดูตัวโลโก้หรือว่าฟอนต์ ออที่เรารู้สึกว่าเราแบบอยากจะใช้สำหรับช่อง Miuda Style ก่อนที่จะข้ามไปเรื่องการดูตัวอย่างของฟอนต์ที่ใช้เนี่ยมิวก็ brief ก่อนเออในฐานะที่เราเป็นลูกค้าเราก็ควรจะทำความเข้าใจความชอบแล้วก็เอกลักษณ์ที่เราอยากจะให้คงมีเอาไว้ ใน branding ของเรานะคะสำคัญเลยก็คือว่าสิ่งนี้หรือแบรนด์นี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราทั้งหมดมันเป็นสิ่งที่เราเลือกมาที่จะ present ให้กับลูกค้าหรือว่า target ของเราดังนั้นเนี่ยหมิวเลยคิดนะอาจจะผิดหรือถูกก็ไม่รู้แต่ว่าคิดว่าเราควรจะเลือกในบางสิ่งมันไม่ใช่เอาทั้งหมดมาไม่งั้นทุกอย่างมันจะดูสเปะสปามากควรจะเลือกเอาในบางสิ่งที่เราเลือกแล้วว่าแบรนด์จะนำเสนอมุมมองนี้อย่างของหมิวเนี่ยเราก็จะมองว่าแบรนด์ Miuda Style นำเสนอในความแบบมีคอนเทนต์ที่ให้ความรู้ด้วยแล้วก็เอ่อ entertain ด้วยนะเนาะก็เลยอยากจะให้โลโก้อันนี้มันมีทั้งความสนุกสนานมีความเป็น feminine นะอ่าก็ทั้งหมดเดี๋ยวก็คือ brief กับกราฟิกดีไซเนอร์ไปพร้อมกับให้ดูบอร์ดใน Pinterest ว่าเราแบบเลือกตัวโลโก้อะไรมาบ้างให้เขาได้เห็นภาพมากขึ้นว่าที่เราอธิบายเป็นข้อความไปเนี่ยมันหมายถึงอะไรถ้าคลิปนี้ได้ออกไปเดี๋ยวหมิวก็จะใส่ insert เอาไว้ให้ว่าในบอร์ด Pinterest เนี่ยเราทำอะไรใส่อะไรลงไปบ้างเนาะเบื้องต้นวันนี้เพิ่ง brief ไปเออดังนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เห็นภาพอะไร brief เรื่องฟอนต์ไปแล้วก็ brief เรื่องสีที่เลือกไว้เออหมิวเลือกเอาไว้ทั้งหมดสามสีด้วยกันก็จะมีสีเหลืองอ่อนเป็นเหลืองทานตะวันอ่อนแล้วก็เป็นสีเขียวนีออนอ่อน <laughs> แล้วก็เป็นสีเอ่อม่วงอืมก็เลือกไปทั้งหมดสามสีนี้ค่ะให้เขาทำมาเป็น option ให้เราเลือกก็เดี๋ยวจะได้เห็นไปพร้อมๆกันกับทุกคนนะว่า draft แรกจะเป็นยังไงนัดไว้อีกทีอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันอีกทีหนึ่งค่ะ
ฮัลโหลทุกคนคือคือว่าตอนนี้เราทำการได้โลโก้แล้วมันก็จะอยู่ในมือถือ เดี๋ยวเอาตัดภาพให้ดู นี่ก็คือ Presentation ที่ทางดีไซเนอร์ส่งมาให้นะแล้วคือมันขนลุกตั้งแต่อันแรกเลยอะก็คือแบบดูอันแรกไปแล้วแบบรู้สึกว่าเชี่ยใช่เลยอันต่อๆมาก็คือแบบเอ้ยก็โอเคก็โอเคแต่ว่าเราแบบใจเราเทไปทางอันแรกแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะโทรคุยกับเขามัน <laughs> รู้สึกว่าได้แล้วอะ <laughs> แต่ว่ามีสิ่งที่อยากถามก็คือทำไมถึงใช้สีชมพูทำไมถึง ไม่ใช้สีที่เรา brief ไปที่เป็นพวกแบบเขียวเขียว นีออนอ่อนเขียวสีม่วงอ่อนสีแบบเหลืองอ่อนอะไรเงี้ยทำไมถึงไม่ใช้ทำไมถึงใช้อันนี้อยากรู้อยากรู้ความคิดดีไซเนอร์มากใช่มันไม่มีอันไหนที่ใช่เลยยกเว้นอันที่เป็นสีชมพูอ่ะ ฮ่า ชอบ <laughs> ช่วยคุยกับฉันหน่อย ตอนนี้เลือกอันที่ชอบเอาไว้แล้วค่ะก็คืออันแรก แต่ทีนี้มีสิ่งที่อยากถามเกี่ยวกับเรื่องสีค่ะ ไม่แน่ใจว่าสีชมพูอันเนี้ยก็คือดีที่สุดและเหมาะที่สุดแล้วหรือเปล่า เลยอยากลองถามความเห็นค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ส่งให้แฟนดูแล้วคือเขาชอบมาก ลืมบอกว่าเราก็ชอบมากเหมือนกัน คือดูแล้วขนลุกเลย
Two thousand years later.
แล้วคือยังไงเป็นเป็นไม่คุยกับฉัน เป็นไม่คุยกับฉันไปเลยท่านนี้ <laughs> เป็นพูดน้อยแต่ว่าต่อยหนัก เดี๋ยวรอนางตอบ ไปก่อน
มันเป็นแบบโลโก้รายการที่มันขึ้นอยู่ใน channel มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คือเหมือนลองวางดีไซน์ให้มันเป็นหลายๆรูปแบบดูอะไรเงี้ยครับอืมประมาณนี้
อืม อ่าฮะแล้วเรื่องสีอะคะอยากรู้ว่าแต่แต่ละอันนี่มันคือตั้งใจให้มันเป็นแค่สีนั้นไหมหรือว่า ยังไง
อ๋อก็คือคือสีอย่างที่เราคุยกันคือเหมือนมันจะมีสามสีใช่ไหมครับที่ ที่ที่ที่คุณหมิวบอกว่าอยากได้ประมาณประมาณสามสีนี้ทีนี้ผมก็เลยลองจิ้มเป็นสามสีเนี้ยมาเป็นแบบเหมือนเป็น
อืม
draft หนึ่งดูก่อน
อืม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 
อ่าว่าแล้วก็จะดู feedback ว่าแบบเออคุณหมิวเห็นว่าแบบ เฮ้ย โลโก้อันนี้แบบบางทีเหมือนคุณหมิวอาจจะเห็นว่าแบบมันคิดว่าถ้าเป็นสีอื่นมันจะสวยกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเรามาปรับกันใน draft สอง
พอตอนเปิดมามันดันแบบมันดันถูกใจอันแรกไปแล้วมันถูกใจอันแรกไปเลย <laughs> มันถูกใจอันแรกไปเลยเพราะว่าไอตัวยูอ่ะมันเห็นแล้วมันเหมือนแบบมันเหมือนรูปยิ้มอ่ะมันเหมือนคนกำลังยิ้มอยู่เออแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบมีความสุขดีอืม
อ๋อโอเค ครับ อ่า ครับ คือรู้สึกตรงนั้นถ้ามันเป็น motion มันน่าจะแบบเหมือน adapt ได้หลายแบบแล้วก็น่าจะน่ารักดี
แต่ใดๆก็ขอขอชื่นชมผลงานก่อนนะคะว่าถูกใจมากเลย
ขอบคุณครับ
<laughs> ถูกใจมากเลยแล้วคือแบบส่งไปให้แฟนแล้วแฟนก็แบบขอจ้างต่อได้ไหมติดคิวอะไรต่อหรือเปล่า
โลโก้อะครับคือเราเราเราตั้งใจให้มันให้สี่แบบมันเป็นอารมณ์คนละแบบเลยเงี้ย
ค่อนข้างชอบอันแรกแล้วเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือพื้นที่เอาไว้อีกสัก อ่ะชอบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละกันเหลือพื้นที่เอาไว้ develop อีกนิดนึงมั้งแต่ที่จริงถ้า develop ต่ออีกอาจจะไม่ไม่สวยก็ได้อาจจะสวยแล้วตอนนี้
ครับก็
ขอบคุณมากนะคะถูกใจถูกใจมากเลย
ขอบคุณมากครับ
ใช่
อืม
ให้ท่านผู้ชมดูก่อน
อ่าจอ
ตึงตึงตึง
สว่างเลย
เออ
เห็นชัดเวอร์ Design one ว้าวอ้าว Design three ว้าว มีความลูกเล่นนะ มีลูกเล่นอยู่นะ
<laughs> อืมพูดเยอะๆเสียงมันเข้า
อ่าอันนี้มันสนุกสนุก เฮ้ยเราต้องปิดเปล่า
เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
เออ เดี๋ยวต้องไปจ่ายค่าเพลงเด้อ
เออ
เฮ้ย อันนี้ก็มีลูกเล่นนะ
อืม
เจ๊คนนี้เหมือนเธอเลยอ่ะ
ใช่นี่ชอบชอบคนนี้เป็นยูทูบเบอร์ญี่ปุ่น
แต่เขาสวยไปอ่ะ
ไม่นี่สวยกว่าปะ
เฮ้ย เออ
เออ
อ่ะเห็นภาพนะ เห็นภาพเลยนะ
อ่ะเห็นภาพว่า
ว่าคนเนี้ยเขาสวยกว่า
เอ้ย
อ๋อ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 
อ่ะขอความเห็นหน่อย
ฉันว่า
<laughs> ควรจะทำยังไง
นี่เธอเลือกแล้ว
เลือกแล้ว
ฉันเดาว่าเธอต้องเลือกนี้
เอาอีกอีผีอ่ะ อ๋อเดาว่าเลือกอันนี้
มันมา ก็มันมีแบบมันมีลูกเล่นน่ะ มันมีแบบความ Miuda Style อ่ะเออจะให้พูดอะไรวะ ก็
อืม
เออ อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นอันที่ยากสุด เพราะว่ามันมีความยาวความ
อืมอันนี้ไม่ชอบอ่ะมันเหมือนหุ่นยนต์อ่ะ
อ่า เนี่ย แปลว่าตัด choice แล้ว เธอไม่ได้เลือกอันนี้
อืม
เออ อันนี้ก็น่ารักดี
อืม
คิดว่าถ้าจะเอาไปทำเป็นอื่นๆ เราก็อาจจะจัดวางเป็นสองบรรทัดเนี่ยได้ อ่ะเฉลยหน่อยสิ
นี่ว่ามันดูเด็กไป
เธอเลือกอันไหน
เฉลยนี่ก็คือเลือกอันนี้
อ่า
อืมเพราะว่ามันมีอียิ้มอ่ะมันเหมือนมันเป็นเหมือนรูปยิ้มแล้วชอบยูที่มันเป็นอย่างนี้มันเหมือนยิ้ม
อ่า เราเป็นแบบมันสื่อถึงความสดใสร่าเริงของของเราเนี่ย
เออ
เป็นคนแบบมองโลกในแง่ดีไม่ปรากฏว่าคือชอบอันเนี้ยเพราะว่าเขาไปใส่ถุงมือสีนี้สวยไงไม่เกี่ยว
เออ ยิ้มไปเรื่อย จะสวยอ่ะ
เฮ้ยเธอทำอันนี้เป็น transition ได้เนี่ย อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็พอจะ transition ปุ๊บเนี่ย มันก็ทะลุไปที่ประตูที่เป็นตัว A นี่ฟึบแล้วก็ชึบหายไป
ฮะ
เออ
เวอร์มาก
ช่วยคิดให้เลยจบ อันนี้เป็นอันที่ดีในมุมที่ว่ามองไกลๆยังอ่านง่าย ยังอ่านเห็นว่าเป็น Miuda Style อ๋อจบแล้ว โอ้
ขอบคุณนะคะผู้มีประสบการณ์
ความแก่ ประสบแก่
ประสบภัย บ๊ายบาย ทุกคนคะต้องบอกก่อนว่า ผู้หญิงคนที่ขึ้นมาในหน้าสไลด์เมื่อกี้นะคะ ไม่ใช่หมิวนะ เป็นยูทูบเบอร์คนญี่ปุ่นชื่ออาซากิเนียวนะคะ ซึ่งเป็นคนที่หมิวก็ติดตามมานานแล้ว แล้วรู้สึกว่าเรามีอะไรที่มันคล้ายคลึงกันก็เลยดึงเขามาเป็น reference การใช้โลโก้วางอย่างไร อันนี้คือกราฟิกดีไซเนอร์เขาก็ไปเอารูปของเขานะคะมาให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่ว่าอันนี้จะไม่ได้เผยแพร่สู่สาธารณชนว่าฉันจะใช้รูปของเขามาทำมาหากินนะทุกคน อันนี้เป็นแค่ภาพ reference ที่เอาไว้สื่อสารกันระหว่างเราที่เป็นเจ้าของงานแล้วก็คนที่เป็นกราฟิกดีไซเนอร์นะคะ จะไม่ได้มีการเอาไปใช้เพื่อการค้าแต่อย่างใดนะจ๊ะทุกคนหลังจากผ่านกระบวนการทั้งหมดที่เห็นไปแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นโลโก้อันใหม่ ที่ทั้งเราจะเอามาใช้ ซึ่งมันใช้ไปแล้วนี่นา นี่ก็คือโลโก้อันใหม่ที่ทุกคนได้เห็นกันไปในคลิปนั่นเอง ก็คือโลโก้นี้ค่ะ
Miuda Style。
ทุกคนเห็นแล้วที่จริงก็เห็นตั้งแต่แรกแล้วปะประมาณนี้นะจ๊ะ เป็นขั้นตอนการทำงานของเจ้าของงานแล้วก็คนออกแบบนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ ถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็ถือว่าเป็นความ entertain แล้วกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ในช่อง Miuda Style บ๊ายบาย sub กับกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า